สวัสดีครับโจฮักนะสารคามนะครับวันนี้โจก็จะออกภาคสนามนะท่านผู้ชม ก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาทำความรู้จักกันกับสมุนไพร หญ้ายางนะท่านผู้ชมสมุนไพรหญ้ายางเนี่ยปกตินะครับที่โจทำคลิปออกมานะครับเป็นที่โด่งดังมากมายท่านผู้ชมสำหรับคลิปนั้นนะครับแต่โจก็พยายามทำเรื่อยๆนะครับก็คือการลืม แต่ตอนนั้นเป็นยาแค่ระบายท่านผู้ชมอันนี้ก็คือนะครับ เป็นสมุนไพรที่ทำการระบายนะครับก็คือว่าถ้าหากท่านใดนะครับ ขี้ไม่ออกบอกโจฮักนะสารคามนี่แหละท่านผู้ชมตอนนั้นที่โจใช้คำนี้นะครับ ทีนี้นะครับโจก็จะมาพูดว่าหญ้ายางเนี่ย เขามีลักษณะเป็นอย่างไรอ่ะยางสมชื่อไหมอ่านี้ก็มียางแล้วครับ เอาเราก็จะมาพูดถึงว่าสมุนไพรหญ้ายางเนี่ยเป็นสมุนไพรยาระบายท่านผู้ชมและเป็นสมุนไพรในการที่จะมาบำบัด เกี่ยวกับสำหรับวันนี้ที่นะครับไม่พูดถึงเป็นยาระบายแล้วท่านผู้ชมก็คือเมื่อนะครับวันที่ห้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ย เด็กชาวเวียดนามนะท่านผู้ชมอายุสองปีสิบเดือนนะครับ ก็เกือบเกือบสามปีท่านผู้ชม ก็คือนะครับมีพยาธิอยู่ในท้องท่านผู้ชมก็คือว่า ประมาณครึ่งกิโลพยาธิที่ว่านี้ก็คือพยาธิตัวกลมนะครับพยาธิตัวกลม อ่าเป็นเด็กชาวเวียดนามเมื่อออกข่าวเมื่อเก้าปีที่แล้วเป็นที่ฮือฮามากท่านผู้ชมว่าเอ๊ะทำไมเด็กสองปีสิบเดือนเนี่ยเกือบจะถึงอ่าสามปีเนี่ยทำไมมีพยาธิเยอะแยะมากมายนะครับตั้งครึ่งกิโลเชียวท่านผู้ชมเมื่อเก้าปีที่แล้วนะครับข่าวนี้ออกโด่งดังเมื่อวันที่ ห้านะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับแล้วก็เป็นที่โด่งดังมาก ทีนี้โจก็เลยจะมาพูดท่านว่านะครับว่าพยาธิเนี่ยจริงๆแล้วนะครับถ้าหากท่านใดสังเกตตนเองแล้วนะครับถ้ามี อาการแบบท้องอืดท้องเฟ้อบ่อยๆนะครับ ก็ต้องดูว่านะครับตัวเองมีพฤติกรรมในการกินดิบๆหรือเปล่านะครับ แล้วคุกคีอยู่กับดินทั่วไปหรือเปล่าเพราะว่าในดินก็มีพยาธิเหมือนกันกินผักดิบๆหรือเปล่านะครับผักไม่ค่อยล้างนะครับล้างไม่สะอาดนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งท่านผู้ชม สมุนไพรหญ้ายางเนี่ยเป็นสมุนไพรสำหรับวันนี้ที่มีสรรพคุณโดดเด่นก็คือนะครับไม่เกี่ยวกับเป็นยาระบายอย่างเดียวนะครับเป็นสมุนไพรในการขับถ่ายพยาธิตัวกลมนะท่านผู้ชม ได้อย่างดีเยี่ยมเลยอ่ะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับวิธีการกินการใช้เนี่ยโจก็จะมาบอกนะครับเพื่อว่า เป็นการเรียนรู้กันนะครับ ก็คือเอาใบสดๆนะท่านผู้ชมประมาณสัก ห้าถึงสิบ ใบนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมเอาใบสดๆเลยนะครับประมาณเนี้ย นะครับประมาณ ห้าถึงสิบ ใบ ไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เตรียมน้ำตาลทรายนะครับจะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับไปคั้นนะครับ คั้นให้เข้ากันกับน้ำตาลทรายก็คือไปตำละลายกันว่างั้นเถอะเอาครกครกตำยาก็ได้ท่านผู้ชมเอาตำใส่กับน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายนี่ก็จะประมาณสักสองช้อนก็ได้นะครับสองช้อนโต๊ะก็ได้ท่านผู้ชมอันนี้ก็ประมาณ อ่าสักนะครับ ห้าถึงสิบใบหรือน้ำตาลก็ถ้าคิดว่ามันหวานมากไปก็เอาสักประมาณ อ่าสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ท่านผู้ชมนี่แหละประมาณนี้นะฮะตำให้ละเอียด พอตำละเอียดเสร็จแล้วนะครับเอาน้ำผสมด้วยแล้วกรองเอาน้ำนะครับดื่มนะท่านผู้ชมและก็พยาธิตัวกลมก็จะออกมาแบบพลั่งพลูเลยนะครับ เฉพาะพยาธิตัวกลมอย่างเดียวนะท่านผู้ชมสำหรับสมุนไพรที่ชื่อว่า หญ้ายางในการบำบัด โรค เกี่ยวกับโรคพยาธิท่านผู้ชมที่หลายๆคนเป็นพยาธิกันเฉพาะตัวกลมอย่างเดียวท่านผู้ชมไม่อยากเป็นเหมือนเด็กชาวเวียดนามนะครับเมื่อเก้าปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเป็นข่าวที่ฮือฮามากนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีภาพ อยู่ที่หน้าปกแล้วก็ ให้ท่านดูตอนท้ายเลยนะครับว่า ประมาณยังไงนะครับอันนี้ก็คือนะครับสมุนไพรนะครับหญ้ายางอันนี้ก็จะมีเม็ดอันนี้คือใช้ได้นะท่านผู้ชมแต่ที่เราจะใช้กันจริงๆคือใบนะครับนี่แหละในการไปต้ม ในการที่เราเอาไปตำผสมกับเอาใบสดๆนะไปตำกับน้ำตาลทรายนะครับประมาณหนึ่งช้อนถึงสองช้อนโต๊ะนะครับผสมน้ำนะครับตำให้ละเอียดและกรองเอาน้ำดื่มนะครับ ทานยังไงกินตอนขณะท้องว่างๆนี่แหละท่านผู้ชมประมาณหนึ่งแก้วนะครับหลังจากนั้นพยาธิตัวกลมนะครับประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะพลั่งพลูออกมามากมายถ้าหากท่านใดที่มีพยาธิตัวกลมนะครับ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับสมุนไพรหญ้ายางสำหรับ พยาธิตัวกลมนะครับ ชะงัดนักแลเลยครับ